จริงเรื่องสุดท้ายของลูกหมูสามตัวที่ใครๆก็จดจำว่าช่างแสนที่จะขี้เกียจ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีพี่น้องหมูสามตัวที่มีภารกิจที่จะต้องสร้างบ้านเพื่อปกป้องจากอันตรายและฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง
ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านจากกองฟางอย่างมักง่ายและเกียจคร้านไม่ต่างจากลูกหมูตัวที่สองเลยที่สร้างบ้านด้วยกองไม้เก่าๆ จนทำให้ลูกหมูตัวที่สามต้องสร้างบ้านด้วยอิฐอย่างขยันขันแข็ง
ในเช้าวันหนึ่งหมาป่าเจ้าเก่าสังเกตเห็นพวกลูกหมูกำลังสร้างบ้านอยู่จึงรุดเข้ามาทำลายบ้านพวกมันหวังจะกินพวกมันเป็นอาหาร บ้านของลูกหมูตัวที่หนึ่งและสองพังลงอย่างง่ายดายด้วยแรงลมของเจ้าหมาป่า
เจ้าพวกลูกหมูแกไม่รอดแน่
อย่างนั้นอ่ะเขาเรียกว่าสูดลมถ้าเป่าลมอ่ะต้องอย่างนี้ ลูกหมูตัวที่หนึ่งและสองจึงต้องวิ่งไปซ่อนตัวในบ้านอิฐของลูกหมูตัวที่สามและแน่นอนแรงลมของเจ้าหมาป่าไม่สามารถทำลายบ้านอิฐของลูกหมูตัวที่สามได้ หายยังรู้แฮม
อ้าวแล้วเขาจับลูกหมูตัวที่สามมาทำไมกันล่ะ ไปฟังเหตุผลของเจ้าหมาป่าและลูกหมูกันเลย
ข้าไม่ได้ขี้เกียจนะ ข้าสร้างบ้านได้อีกอย่างตั้งใจ แล้วเจ้าจับข้ามาได้ทำไม
ข้าพเจ้านั่นแหละ ข้าถึงต้องอดอาหารมื้อใหญ่ในวันนั้น
ฉันอธิบายได้นะ พวกเราไม่ขี้เกียจอย่างที่เจ้าคิดนะ ใช่ พวกเราก็แค่ซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองก็เท่านั้นก็ไอ้สร้างบงสร้างบ้านอะไรเนี่ยมันไม่ใช่งานที่เราถนัดเลย มันไม่ใช่สิ่งที่เราใฝ่ฝัน มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่ทำไปก็เพราะจำใจเท่านั้นเอง
งั้นเหรอ แล้วสิ่งไหนกันล่ะที่พวกเจ้าชอบและอยากทำ
ต้องยอมทำงานไม่ชอบทำโน่นนี่นั่นนอนมากมาย อย่างเช่นสร้างบ้าน ใช่สร้างบ้าน เห็นฉันเป็นตัวอะไร ไม่ใช่ฉันเลย ไม่ใช่ฉันเลยสักนิด หน้าตาสวยอย่างนี้ไม่ได้ over หุ่นสวยอย่างนี้ อันนี้ over ดูสิ ดูสิ สร้างบ้านเหรอ ผิดไปนิด จริงๆก็ผิดเยอะเลย สิ่งที่ใฝ่ฝันพวกเราก็ยังไม่เคย ได้ทำเลยก็ต้องลงเอยแบบนี้ ช่วยดูให้ดี ก่อนจะใช้ให้ทำงาน แสน เหนื่อย popular ฉันอยากเป็นคน popular โดดเด่นชัดชายในสปอตไลท์ใครๆต้องกบไลแต่ไม่ไหนตอนไหนก็ตาม ทุกคนจับจ้องแต่หัวจะรดตัวไปถึงเท้า ทุกทุกสิ่งต้องถูกกล่าวขาน Popular ฉันอยากเป็นคน popular ดุจดังดวงดาราที่เฉิดฉายไม่ว่าหยิบจับอะไรผู้คนต่างคลั่งไคล้ทำตาม อยากจะสวยดูดีเป็นไอดอลสิ่งนี้ที่ต้องการ ได้เล่นละครได้เล่นบทนำไม่ว่าเรื่องใด ประชันอารมณ์ประชันคารมไม่ว่าเรื่องใด ขึ้นรับรางวัลรางวัลไม่ว่าเวทีที่ใด ทุกคนต้องได้เจอ ใครๆก็ได้เจอหน้าชื่นโปสเตอร์ popular ฉันอยากเป็นคน popular ดุจดังดวงดาราที่เฉิดฉายไม่ว่าหยิบจับอะไร ผู้คนต่างคลั่งไคล้ทำตาม ยิ้มเบาๆที่สดใสเมื่อฉันนั้นได้ popular ลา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  อย่าบอกให้โลกรู้ popular สวมส้นสูงจะสวยสุดเซ็กซี่สีสองสีสามสีนี่สีแสกเล่นซ่อนหากับปาปารัสซี่คงสนุกดีอัพชมพูยายาหรือมากกี้แอนพิงกี้กิฟซี่หรือแพนเค้กต้องชิดซ้ายยอมให้กับนางเอกหน้าใหม่คนนี้ว่าฉัน popular please ฉันอยากเป็นคน popular หรือดังดวงดาราที่ฉันใช้ไม่ว่าจับอะไรผู้คนต่างคลั่งไคล้ทำตาม ลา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  popular ต้องการ แต่ตอนนี้เนี่ย อยากจะออกไปจากที่นี่เหลือเกิน แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง โธ่เจ้าพวกลูกหมู อยากจะบอกให้เจ้ารู้เพื่อพวกเจ้าไม่เคยรู้ ถึงไม่ใช่พี่ที่แสนดี แต่ถ้าพี่ดังวันใดจะสร้างบ้านหลังใหญ่ให้เจ้าฟรี ลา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 ฉันนะ popular ทุกสายตาต้องจ้องมอง ฉันคนนี้
เอาล่ะเอาล่ะสรุปพวกเจ้าอยากเป็นอะไรเนี่ย
ดาราไงล่ะ ดาราผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นไอดอลของทั้งคนทั้งโลก
อ๋อข้าเข้าใจแล้วล่ะ
จริงๆนะเหรอเนี่ยเข้าใจพวกเราเลยจริงๆใช่ไหม
แต่หน้าที่กับความฝันมันต้องทำควบคู่ไปด้วยกันนี่ไม่ใช่เหตุผลที่พวกเจ้านั้นเป็นข้ออ้างที่พวกขี้เกียจ งั้นข้ากินเจ้าแค่ตัวเดียวดีไหมโทษฐานที่ขยันแต่ไม่รู้จักอบรมพี่น้องคนอื่น
ก็หมาป่ากำลังจะกินลูกหมูตัวที่สามแล้ว
สุดท้ายแล้วเด็กๆจะหนีรอดได้หรือไม่โปรดติดตามกันต่อไปครับ